ชุมชนออนไลน์ในลาวได้เผยแพร่หนังสือแจ้งการของโรงพยาบาลแขวงคำม่วน เรื่องการอำนวยความสะดวกให้พ่อแม่ประชาชนในระยะวิกฤตที่โรงพยาบาลแขวงขาดแคลนยารักษาโรคที่โรงพยาบาลแขวงขาดแคลนยารักษาโรคจำเป็นพื้นฐาน จนต้องให้พี่น้องคนเจ็บไปหาซื้อยาเองตามร้านขายยานอกโรงพยาบาล ซึ่งได้ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางตามภาพที่เผยแพร่ในหนังสือแจ้งการฉบับนี้ลงนามโดยท่านดร.แก้วอุดม ลอดธรรมวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแขวงคำม่วนเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยรายละเอียดในหนังสือมีดังนี้ครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแขวงคำม่วนขอถือเป็นเกียรติแจ้งมายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนพร้อมทั้งผู้ถือสิทธิประกันตนทุกคนทุกภาคส่วนให้รับรู้ครับว่าโรงพยาบาลแขวงคำม่วนจำเป็นต้องปรับปรุงระบบควบคุมกองทุนประกันสุขภาพใหม่ดังนี้ 1. การฟอกไตจะต้องเก็บค่าใช้จ่าย 500,000 กีบต่อกรณีไม่รวมยากระตุ้นไตต่างๆ 2. กรณีผ่าตัดให้เก็บเงินเพิ่มจากเพดานสูงสุดที่ประกันสังคมคุ้มครอง 3. ยาที่มีราคาสูงต้องจ่ายเงินเองมีรายการกำกับตามเขตบริการต่างๆโดยอิงจากราคาจริงตามท้องตลาด 4. ผู้ป่วยนอกต้องจ่ายค่าตรวจรักษาเอง 100% ยกเลิกการจ่ายสมทบผู้ป่วยนอก 5. หญิงตั้งครรภ์ที่สมัครใจคลอดลูกด้วยการผ่าตัดต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล 100% โดยประกันสุขภาพไม่คุ้มครอง 6. ถ้าศูนย์เลือดไม่มีเลือดที่จะจ่ายให้ผู้ป่วยครอบครัวพี่น้องผู้ป่วยต้องระดมกันบริจาคหรือช่วยแพทย์ออกหาเลือดเพิ่มและแต่เงื่อนไขที่จะหาเลือดมาให้ได้ 7. เด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีหญิงตั้งครรภ์คนทุกข์ยากพระสงฆ์นักบวชสามเณรกองทุนประกันสุขภาพยังคุ้มครอง 100% ดังนั้นจึงแจ้งมายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมถึงพนักงานรัฐกรและผู้ใช้แรงงานที่ถือสิทธิประกันตนทั้งหลายเพื่อทราบและพร้อมปฏิบัติตามหนังสือแจ้งการฉบับนี้ด้วย หลังมีการเผยแพร่หนังสือแจ้งการฉบับนี้ออกมาครับก็ได้ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กระจายไปทั่วตามสื่อออนไลน์ของลาวส่วนใหญ่เป็นการตำหนิที่โรงพยาบาลผลักภาระให้กับผู้ป่วยโดยเฉพาะการที่จะให้คนไข้ไปซื้อยาบางส่วนกินเองจากนอกโรงพยาบาลการเก็บเงินค่ารักษาพยาบาลค่าฟอกไตค่าผ่าตัดเพิ่มเติม โรงพยาบาลแขวงคำม่วนเป็นหนึ่งใน2โรงพยาบาลเป้าหมายที่โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นักร้องนักแสดงชื่อดังของไทยได้จัดโครงการ1คนว่ายหลายคนให้หรือ One Man and the River โดยการว่ายน้ำข้ามโขง2ฝั่งแม่น้ำโขงเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อระดมทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์ไปมอบให้โดยอีกแห่งหนึ่งก็คือโรงพยาบาลจังหวัดนครพนมที่อยู่ตรงข้ามสามารถระดมเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ไปมอบคิดเป็นมูลค่ากว่า100 ล้านบาทล่าสุดครับเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมาคุณโตโน่เพิ่งเดินทางเข้าไปทำพิธีมอบอุปกรณ์การแพทย์ ล่าสุดครับเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาคุณโตโน่ก็ได้เดินทางเข้าไปทำพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลหลายรายการครับรวมมูลค่า 29.2 ล้านบาท ซึ่งในสื่อออนไลน์ครับหลายส่วนก็ได้วิพากษ์วิจารณ์หนักฮะหลังจากที่คุณโตโน่ภาคินได้ไปมอบไว้แล้วโดยเพิ่งว่ายข้ามโขงระดมเงินนับ 10 ล้านช่วยซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลแล้วยังปรับระบบประกันสุขภาพใหม่เก็บค่าผ่าตัดค่าฟอกไตเพิ่มค่าผ่าคลอดจ่ายเองอะไรทุกอย่างนะครับก็ขอให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆนะครับหันหน้าเข้ามาพูดคุยและช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก NTR ออนไลน์